มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระเนี่ยนะคะ อยากปกปิดนะคะ อยากให้เรียบเนียน แล้วก็อยากให้แบบว่าผิวดูดีมีออร่านะคะ วันนี้นะคะลุงเลือกรองพื้นเป็น2แท่งนี้จ้าทุกคนนะคะ เหมาะสำหรับผิว2สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สีผิวขาวเหลืองหรือว่าผิวสีแทนนะคะ สามารถใช้นะคะ2สีนี้ได้เลยนะคะ ลุงเลือกเป็นเบอร์ 32 นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เบอร์ 33 จ้ะ ทำไมถึงเลือกเป็น2สีรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่าผิวลุงเนี้ยไม่สามารถที่จะใช้
อย่างว่า
รองพื้นแค่แท่งเดียวได้นะคะ เพราะสีผิวของลุงเนี่ยจะเป็นผิวกลางๆนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ผิวหน้าที่ไม่ได้เป็นฝ้านะคะ ผิวหน้าที่ไม่ได้เป็นฝ้านะคะ แนะนำให้ใช้เป็นเบอร์ 32 ค่ะ วันนี้ลุงก็ใช้เป็นแปรงนะคะ แปรงหัวตัดนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ นี่เลยนะคะ ใช้ดีมากค่ะ ขนนุ่มนะคะ ขนนุ่มมาก เป็นแปรงหัวตัดที่นะคะ เวลาเราใช้แล้วเนี่ยจะไม่ระคายผิวแล้วก็เกลี่ยได้เรียบเนียนมากนะคะ ถ้าเป็นรองพื้นสติ๊กเนี่ยค่ะ ชนิดแท่งนะคะ แนะนำให้เป็นแปรงนะคะลุงจะใช้เลือกเป็นเบอร์
เริ่มกันเลยนะคะ
32 ก่อน แล้วก็บอกเลยนะคะ ว่ากันเหงื่อกันน้ำติดทนทั้งวันนะคะ ปาดไปเลยนะคะ ปึ๊บ ตรงที่เป็นฝ้าก็ปาดไปก่อนนะคะ นี่เนาะ เราต้องการให้แบบว่าดู ออร่านะคะ ก็ปาดไปไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ ไม่ต้องกลัววอกนะคะ ไม่ต้องกลัววอกทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาจะปรับระดับสีผิวให้ด้วยนะคะ สีก็จะแมทกับผิวหน้าเรานะคะ นี่เลยนะคะ ใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ เกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยเลย นี่เลยค่ะทุกคน เห็นไหม เนียนไหมคะ นี่เนียนเลยนะคะ จะเห็นว่าลุงจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวลุงจะปิดให้ดู ทาไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ที่ลุงใช้เป็นเบอร์ 32 นะคะ ผิวสองสีผิวขาวเหลืองใช้ได้นะคะ เบอร์ 32 จ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ไม่วอกนะทุกคน นี่นะคะ เบอร์ 32 นะคะ แล้วตรงไหนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ ให้ใช้เป็นเบอร์ 33 ค่ะ ย้ำเข้าไปตรงจุดสมมุติว่าตรงนี้เป็นฝ้ากระนะคะ ให้ทาย้ำไปค่ะแบบนี้นะคะ หรือตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ลุงก็เป็นสิวนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่แบบว่ามีปัญหาฝ้ากระนะคะ แบบนี้นะคะ ทาไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวหนานะคะ ทาไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ใช้แปรงอันเดิมนี่แหละค่ะ ใช้แปรงอันเดิมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยย้ำนะคะ ย้ำเข้าไปตรงจุดที่เราเป็นฝ้านะคะ ไม่ต้องปาดนะคะ ทุกคน ย้ำเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะทำให้แบบว่า ปกปิดได้เนียนขึ้นนะคะ รอยสิวเมื่อกี้หายไปแล้ว เห็นไหมคะ เนียนกิ๊บเลยนะคะ นี่ เนียนมากเลยนะคะข้างนี้นะคะมีรอยสิวอยากปกปิดนะคะก็ย้ำๆแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้ของลุงอ่ะจะเป็นรอยสิวซึ่งคล้ำดำมากๆนะคะนี่เป็นไงคะ เนียนไหม บอกเลยว่าเนียนมากแล้วก็ปกปิดได้แบบระดับสูงสุดของกิฟฟารีนเลยนะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังค่ะทุกคน นี่ เป็นไงคะเนียนไหม เหลือนิดเดียวแต่ถ้าแบบเห็นแบบจริงๆของลุงจะแบบอลังการมากนะคะย้ำไปจ้ะ แน่นๆเลยจ้ะ บอกเลยว่าจะ ติดแน่นนะคะแล้วก็ทนนานทั้งวันนะคะแต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะว่าผิวสีประมาณไหนหรือเป็นคนที่แบบว่าคล้ำง่ายขาวง่ายนะคะแนะนำเป็น2สีเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ผสมสีนะคะให้สีเนี่ยเข้ากับสีผิวของเรานะคะนี่เลยนะคะที่เหลือก็ ทาคอแบบนี้ก็ได้ค่ะบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ5นาทีก็เสร็จแล้วค่ะการใช้รองพื้นสติ๊กเนี่ยค่ะ ปกปิดฝ้าทำให้เรามั่นใจขึ้นนะคะใครที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะกำลังรักษาอยู่แต่ก็อยากให้แบบหน้าตัวเองเนียนๆนะคะใสๆใบๆทั้งวันแนะนำเป็นรองพื้นสติ๊กเลยค่ะบอกเลยว่า5นาทีปิดมิดค่ะแล้วก็ติดแน่นทนนานนะคะพอลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ใช้คู่กันลุงอยากจะแนะนำก็คือตัวหนึ่งก็คือนะคะตัวแป้งค่ะตัวนี้เป็นแป้งโปร่งแสงค่ะทุกคนลุงก็อยากแนะนำนะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีจริงๆนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะที่ลุงอยากแนะนำ แป้งตัวนี้เวลาทาไปแล้วนะคะจะไม่ทำให้รองพื้นของเราเปลี่ยนสีค่ะถ้าคนผิวสีขาวเหลืองนะคะใช้เป็นเบอร์ Y1 นะคะ Y1 นะคะหรือเป็นคนผิวสีแทนออกขาวนะคะก็ Y1 เช่นกันค่ะ นี่เลยนะคะเนื้อแป้งของเขานะคะก็จะออกเป็นสีออกโทนเหลืองชมพูนิดๆนะคะนี่อย่าเพิ่งไปโป๊ะที่หน้านะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปโป๊ะที่หน้านะคะก็ลงที่มือก่อนก็ได้นะคะแบบนี้นะคะเพื่อให้แบบว่าไม่กระจายทั่วหน้าจนเกินไปนะคะแล้วเวลาลงนะคะ ให้ลงแบบนี้ค่ะ ถ้าคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะลงแบบนี้ กดไปค่ะ ไม่ต้องปาดนะคะกดไปค่ะ กดไปค่ะ เพื่อนะคะดูดซับความมันนะคะจากรองพื้นแล้วก็จากผิวเรานะคะแล้วก็กด รองพื้นของเราให้แน่นยิ่งขึ้นนะคะใครที่ติดแป้งพับนะคะ สามารถทาตัวนี้ลงไปก่อน แล้วค่อยตามแป้งพับก็ได้นะคะ อย่าทา แป้งพับเลยนะคะไม่แนะนำนะ
แต่แนะนำนะ
ไม่ถ้าใช้แป้งโปร่งแสงไปเนี่ยลุงบอกเลยว่าหน้าของเพื่อนๆนะคะจะไบรท์ทั้งวันเลย นี่ ลุงลองใช้แล้วนะคะจึงมาบอกให้กับเพื่อนๆได้นะคะบอกเลยว่าถ้าใช้แป้งโปร่งแสงตัวนี้ไปแล้วอ่ะช่วงบ่ายนะคะ พกไปก็ได้ค่ะไม่ต้องล้างหน้าใหม่ไม่ต้องรองพื้นใหม่ค่ะ ทาซ้ำไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ ทำอย่างนี้ก่อนนะ ทำอย่างนี้ก่อนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หน้าเราก็จะเนียน ปกปิดรอยสิวรอยสิวไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ฝ้ากระ นี่เลยบอกเลยนะคะ หน้าก็จะเนียนนะคะ ใสไบรท์ทั้งวัน เหงื่อออกไม่เป็นคราบนะคะ เหงื่อออกไม่เป็นแบบรุ่งได้เลยนะคะ
ตามคราบนะ
แค่นี้ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็ใสไบรท์ละ นี่เลยนะ 5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าก็เนียนใสๆแบบนี้นะคะ เหงื่อออกไม่เป็นคราบคือมันเลิศแบบนี้เลยนะคะ เซตนี้นะทุกคน หมดนี้เลย อยู่แค่ 840 บาทนะคะ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีนะจ๊ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อ วันนี้ลุงขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยววันหน้าลุงจะมีเทคนิคดีๆมาฝากอีกค่ะ วันนี้ขอตัวนะคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ